Health Me Happy นะคะ วันนี้เราก็อยู่ในช่วง Health Me Fit ค่ะ ด้วยอาการที่ปวดคอนะคะ จากการที่ทำงานเนี่ยเป็นเวลานานใช่ไหมคะ วันนี้ควินก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็มีครูอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะ ที่เป็นแขกพิเศษในรายการของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปพบกับครูปุ้ยได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูปุ้ยนะคะ จะมาสาธิตท่าง่าย ๆ ที่จะแก้อาการปวดคอใช่ไหมคะครู
ใช่แล้วค่ะ เราสามารถทำได้บนโต๊ะทำงานของเราเลยค่ะ ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ตรงบริเวณนี้นะคะเป็นที่อยู่ของสมองซึ่งทำหน้าที่สั่งเรื่องของการหายใจแล้วก็ระบบการทำงานของหัวใจนั่นเองค่ะ กล้ามเนื้อเล็กๆแถวนี้ถึงเซนซิทีฟมากกับท่าทางต่างๆแล้วก็คือร่างกายของมนุษย์เราเนี่ย ในส่วนของตัวหูเนี่ยค่ะมันควรจะอยู่แนวเดียวกับของทางหัวไหล่นั่นเองนะคะ แต่ว่าปกติทุกวันนี้ของเราคอเราเป็นแบบนี้ ดังนั้นเราจะฝึกการนำคอกลับมาสู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ น้องควีนเงยหน้าขึ้นนะคะ โอเค แล้วให้รู้สึกว่า เหมือนเอาศีรษะดันมือคุณครูกลับมา เก่งมากค่ะ จากนั้นให้รู้สึกถึงว่าเราเนี่ยมีมงกุฎอยู่บนศีรษะ เรามีความรู้สึกยืด กระดูกสันหลังที่คอตลอดเวลา เท่านี้เองค่ะ ท่าง่ายๆ ยากไหมคะ
ไม่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
ครูปุ้ยคะสำหรับท่าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เราสามารถทำได้บ่อยขนาดไหนคะ
ทำได้บ่อยเท่าที่ตัวเองอยากจะทำเลยค่ะ หรือว่าเซตเวลา1 ชั่วโมง
ค่ะ
ทำสักประมาณ 10-20 รอบ แล้วก็กลับไปทำงานใหม่ก็จะเป็นการ release กล้ามเนื้อได้ดีมากค่ะ
ให้มันกลายเป็นว่าปรับโครงสร้างของเราข้างในเล่ย
ใช ถูกค่ะ
ได้ค่ะทุกคนก็อย่าลืมไปทำนะคะ แชร์คลิปง่ายๆด้วยนะคะ ใครที่มีคำถามอะไร มีอาการปวดตรงไหนอยากให้ครูปุ้ยสาธิตอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใน EP ต่อไปค่ะ